สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาแนะนำนะครับ มีรถเข้ามาใหม่ Yamaha GT หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ เครื่องยนต์ Blue Core นะครับ บิดเร่งเร้าใจนะครับ สไตล์วัยมัน วัยรุ่นทำกินนี่นิยมกันมากครับ ตัวนี้ราคาถูกนะครับ ตัวนี้เป็นรถเข้าใหม่ ซึ่งรถใช้มาแค่ เจ็ด เดือนนะครับ ยังใหม่ๆอยู่นะครับ เอาไปขับทำมาหากินได้กำไรกันนะครับ เอาไปไปขับแก๊ปขับอะไรได้ตามสะดวกเลยครับ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันนะครับ เป็น Yamaha นี่ครับเป็นผู้นำเรื่องรถ automatic อยู่แล้วนะครับ มาดูกันรอบๆคันนะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับ แล้วก็จะมีตัดด้วยสติกเกอร์สีเขียวนะครับ รถคันนี้สภาพค่อนข้างที่จะสวยงามครับ มีรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ นิดๆหน่อยๆ รอบๆคันนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆครับ ข้างหลังนี้จะเป็นโช้คเดี่ยวนะครับ แบบ swing arm นะครับ นี่ครับ มาดูไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับ ส่วนไฟเลี้ยวก็จะเป็นแบบเปลี่ยนหลอดเอานะครับ ตัวนี้นี่สภาพสวยๆนะครับ ไมล์น้อยๆนะครับ ไมล์วิ่งแค่ ห้าพันเก้าร้อย กว่าโลนะครับ หน้าปัดดูหน้าปัดก่อนนี่ครับ ห้าพันเก้าร้อย กว่าโล หน้าปัดยังใสๆนะครับ เกจน้ำมันสวยๆนะครับ ด้านหน้าไม่มีริ้วรอยอะไรนะครับ นี่ครับ เปิดสวิตช์บิดให้ดูนะครับ วิ่งน้อยครับ คันนี้นี่เปิดราคาถูกๆครับ เอาราคาไปที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับ ซึ่งราคาเต็มออกห้างนี่ร่วม ห้าหมื่น บาทนะครับ ถือว่าประหยัดไปเกือบ สองหมื่น บาท รถแค่ใช้มาแค่ เจ็ด เดือนนะครับ ประหยัดเงินไปร่วม สองหมื่น บาท ถ้าเพื่อนๆสนใจจะเอาไว้ใช้ทำมาหากิน ไว้ขับวิน หรือเอาไว้ขับไปทำงาน ขับแกร็บฟู้ด ขับส่งอาหารอะไรพวกนี้ แนะนำเลยครับ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็ขับขี่ดีอัตราเร่งบิดพุ่งนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นี่ขับกันสบายๆนะครับ จะลุยออกต่างจังหวัดหรือจะทำอะไรนี่สบายนะครับ ออกแบบลวดทรงดีไซน์เป็นเหลี่ยมเป็นมุมดูสวยงามทันสมัยครับ จานหน้าดิสเบรกนะครับ โช้คอัพคู่นะครับ ข้างหน้ายางยังใหม่ๆอยู่เลยครับอยู่เลยนะครับ อันนี้ด้านหน้านี่กันชนบางคนหน้าก็มีริ้วรอยนิดหน่อยนะครับ ล้อแม็ก สิบสี่ นิ้วนะครับ สวยๆกันไปเลยนะครับ เพื่อนๆที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานสักคันหนึ่ง แนะนำเลยครับคันนี้นะครับ ถูกกว่าไปซื้อใหม่เยอะ ได้รถสภาพดีๆ รถใช้งานนะครับ ขับกันสนุกๆนะครับ ประหยัดเงินไปเยอะนี่ครับมาดูกันรอบๆเลยนะครับ หน้าปงหน้าปัด เรือนไม้ก้านเบรกตรงนี้เบรกนี่สามารถจอดบนเนินนี่สามารถกดปุ่มล็อกไว้ได้นะครับเผื่อใครไปขึ้นของขึ้นเขาจอดตรงเนินอะไรพวกนี้ครับก็กดล็อกไว้ได้ไฟเลี้ยวหน้า หลังนี่ก็เป็นไฟหลอดนะครับดีไซน์ได้สวยงามมากนี่ครับมาดูกันตรง <coughs> นี่ช่องเก็บของนะครับที่แขวน แขวนของแขวนอาหารนะครับกุญแจตัวนี้ก็จะมีสองดอกนะครับกุญแจก็จะเป็นแบบ ใช้มีกดเรียกสัญญาณปิ๊บๆนะครับว่ารถจอดอยู่ตรงไหนแล้วก็สามารถกดเปิดรูกุญแจได้แล้วก็มีไฟเรืองแสงให้ตอนคืนจะได้ขับได้เห็นนะครับอันนี้ครับมือจับหลังดีไซน์เป็นสองแง่งออกมาสวยๆนะครับ สามารถที่จะวางกล่องวางกระเป๋าอะไรได้นะครับ เดี๋ยวดูไฟท้ายหลังดูบังโคลนหลังอันนี้ป้ายทะเบียนกำลังรอป้ายอยู่นะครับป้ายกำลังมาเป็นรถทะเบียนกรุงเทพนะครับ นี่ครับด้านนี้นี่เครื่องยนต์มีที่พักเท้าตัวนี้สตาร์ทได้ทั้งสตาร์ทมือและสตาร์ทเท้านะครับ นี่ก็มีที่พักหลังนะครับพื้นที่วางนี่สามารถวางเท้าได้สบายๆวางข้าววางของอะไรก็ได้ครับ ราคานี้นะครับสุดคุ้มนะครับ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ถ้าเพื่อนๆสนใจก็มาดูกันได้นะครับให้ดูกันจะจะมันนะครับนี่ใต้เบาะสวยๆครับรถจอดอยู่ที่ลาดพร้าว สี่สิบสอง นะครับเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับ ศูนย์ แปด หก เจ็ด แปด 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 หก เจ็ด แปด ถ้าเพื่อนๆสนใจก็โทรมาสอบถามโทรมาคุยกันได้นะครับ รถคันนี้รถสวยรถดีนะครับขับขี่ ได้กำลังอัดได้ดีมากเลยครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นี่ครับภายในยังใหม่ๆอยู่นะครับถ้าสนใจยังไงก็ทักกันเข้ามานะครับตัวนี้ประหยัดน้ำมันครับนี่มีป้ายบอก ห้าสิบ กิโลต่อลิตรนะครับ ถือว่าประหยัดจริงๆนะครับ กุญแจมีครบหมดนะครับนี่ถังน้ำมันฝาถังน้ำมันยังใหม่ๆสวยๆนะครับไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับถ้าสนใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ